ข่าวด่วนข่าวใหญ่ ข่าวเด็ดข่าวดังประจำสัปดาห์ โอ้โห เอฟ ซี ครับ ถ้าเรื่องนี้นะ เอฟ ซี ครับ ปูอัดทราบเรื่องมานะครับ โอ้โห บันเทิงเลย ไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะฝันเลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นทุกท่านครับ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนทุกท่านครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันเป็นเพียงแค่เรื่องนิทาน มันเป็นเพียงแค่อัจฉริยายตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามกับผมไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น เอฟ ซี ครับ สายข่าวแจ้งมาว่าปู่อัดได้เห็นคลิปแล้วนะครับ ปู่อัดได้เห็นคลิปของดำแซะแล้วนะครับ นะ เอานะครับ เอฟ ซี ครับ งานนี้ครับ สนุกสนานบันเทิงเริงใจแน่นอน นะ <coughs> ครับ ก็ผมมีความรู้สึกนะว่าตอนนี้ปู่อัดแกนิ่งเนี่ย แกนิ่งเนี่ย คือ คือแกจะโต้กลับอะไรบางอย่างนะ ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ที่แกนิ่งๆไปเหมือนแกมีอะไรโต้กลับอะไรบางอย่าง เพราะแกได้เห็นคลิปนี้แล้วแหละ คือคู่ตายแล้ว ไม่เห็นค่าปูอัดเลย หลอกปูอัดให้พาไปถึงถึงศาลแล้วก็ทีบหัวปูอัดทิ้ง มึงพูดอย่างนี้ประมาณนี้แหละ อันนี้ผมไม่ได้เข้าใจอะไรผิดนะ ผมไม่ได้ไปใส่ร้ายมันนะ แต่เราฟังแล้วก็เราก็ฟังประมาณนั้นนะครับ คือปูอัดไปพูดถึงเรื่องก้านมะยมในนิทานเรื่องนี้ คือ คือมันทำให้มันเจ็บใจ มันฝังใจไหมครับ ขนาดใบก้านมะยมที่ปูอัดพูดเนี่ย มันยังฝังใจ มันยังเจ็บใจเลยไหมครับ มันยังเอามาพูดในไลฟ์สดเลยไหมครับ นี่มึงกำลังจะปลุกให้เสือตื่นนะ เสือมันหลับอยู่ มึงนี่มึงพยายามให้ปลุกให้เสือตื่นนะครับ พยายามปลุกให้เสือตื่น เนี่ยเสือมันกำลังหลับอยู่ เนี่ยเดี๋ยวมึงเตรียมงานเข้าได้เลย ผมบอกเลยว่างานเข้าแน่เนี่ย ผมอยากให้งานเข้ามันจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรพี่ครับ มันฝังใจเรื่องก้านมะยม แสดงว่าที่มันผ่านมามึงหลอกใช้ปูอัดนี่ว่าเนี่ยนะครับ มึงฝังใจเรื่องก้านมะยม มึงหลอกใช้เขาเรื่อง เรื่องต่างๆนะ นะ นะ เพราะฉะนั้นพี่ครับ งานนี้ครับ ถ้าปู่อัดในนิทานเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห ได้เห็นคลิปนี้แล้วแม่เอ้ย พี่น้อง ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับนิทานเรื่องนี้ทุกคน ผมบอกเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนนะครับ จริงๆ โอ้โห เหมือนไปหลอกใช้เขาแล้วไปพูดอ่ะ ในช่วงที่เขายังมีประโยชน์อยู่ มึงพูดอีกแบบ มึงเห็น เห็นหรือยังพี่ครับ เห็นสันดานของอีดำแซะหรือยัง คุณเห็นสันดานกันหรือยัง นะครับ ปูอัดเดินทางมาเนี่ยนะครับ ในนิทานเรื่องนี้คือเขามาช่วยมันด้วยทรัพย์สินด้วยเงินทองของเขาเองนะครับ ไม่ได้เปิดรับบริจาคใคร แล้วก็อีดำแซะก็ไม่ได้ช่วยเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ แล้ววันนี้ดำแซะออกมาพูดแบบนี้พัง ผมบอกเลยพัง นะครับ ผมพูดได้คำเดียวคือพังแน่นอนนะครับ ทุกท่าน ไปพูดว่าเดี๋ยวจะทำคดีนี้นะก็ฉันฉันวางแผนไว้ฉันตั้งใจว่าถ้าคดีนี้ไม่ถึงศาลนะ ฉันก็จะถีบหัว คือไม่มันไม่ได้พูดเชิงถีบหัวหรอกมันพูดเหมือนจะ เกาะไหล่มาถึงคดีถึงศาลแล้วก็จะจะทิ้งจะเทอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ ที่ซึ่งซึ่งผมฟังผมใครๆฟังก็คิดเหมือนผมใช่ปะล่ะผมเชื่อว่าปูอัดฟังก็คงจะจะคิดเหมือนผมในนิทานเรื่องนี้ นะครับผม เอฟ ซี ลองคิดดูว่าคิดได้ยังไง นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากใหม่ชลวันด้วยนะครับ ที่ได้เก็บหลักฐาน ผมได้เก็บหลักฐานดูดคลิปไปแล้ว ไม่ต้องดูดหรอกเพราะว่าใหม่ชลวันก็คงไม่ลบหรอกนะครับคงไม่ลบหรอกนะอืมทุกอย่างหลักฐานมันอยู่ในช่องใหม่ชลวันหมดนะอืม นะครับ ถ้าวันที่ผมไปหาปูอัดจะได้ให้ดูหลักฐานก็เข้าไปดูในช่องใหม่ชาละวันนะ เอฟ ซี ครับสนุกแน่นอนครับมานี้ นะครับสนุกแน่นอนครับนะผมบอกเลยครับว่า ไม่ได้เรื่องแล้ว นะครับ ไม่ได้เรื่องแล้วถ้าการที่มาพูดแบบไม่ให้ไม่ให้เกียรติไม่ให้ค่าเขาแบบนี้ ผมเชื่อถ้าเขาได้ยินนะครับเขาคงจะปี๊ดแหละ อืม คือเสือหลับอยู่ไปปลุกเสือให้เสือตื่น มึงเอาอะไรคิด ถามหน่อยว่ามึงเอาอะไรคิด ถูกต้องไหมครับ หรือมึงคิดว่าปูอัดไม่กล้ากับมึง อันนี้ก็มีส่วนนะปูอัดจะกล้ากับมึงหรือไม่กล้ากับมึงอันนี้ก็มีส่วนก็แล้วแต่มึงจะคิด นะหรือว่าปูอัดไม่กล้า ก็เลยเงียบไปมันคิดอย่างนี้นะมันคิดว่าปูอัดคงไม่กล้ากับมันหรอก ปูอัดก็เลยเงียบไปอีดำแซะไม่คิดแบบนี้ นะ นะครับวันนี้ก็ออกมาตอกอีกแล้วเห็นไหมครับออกมาตอกอีกแล้วครับมึงชีวิตนะครับอ่ารอ นะครับรอวันที่จะต้อง ลงเหวแล้วกัน บอกแล้วเตือนแล้วไม่ฟังก็แล้วแต่มึงแล้วกันแล้วแต่หัวปอดมึงแล้วกันนะ อีดำแซะก็บอกแล้วเตือนแล้วไม่ใช่ไม่บอกไม่เตือน นะก็เรื่องของมึงแล้วทีนี้ มึงจะอะไรยังไงเรื่องของมึงชีวิตมึงจะพังชีวิตมึงจะอะไรเรื่องของมึงบรรลัยแล้วงานนี้กูบอกเลยว่าบรรลัย เห็นไหมครับ นะเพราะนั้นครับหลักฐานเหล่านี้ต้องถึงนะแล้วผมทราบข่าวมาว่าปูอัดในนิทานเรื่องนี้ได้เห็นแล้วนะครับ ได้เห็นคลิปนี้แล้วแหละครับ นะครับแล้วก็หลายๆช่องก็น่าจะน่าจะแจ้งข่าวไปนะครับอืม นะ นะคิดว่าสื่อก็คงจะโทรไปบอกด้วยนะครับนะว่าตอนนี้ แม่ดำแซะเนี่ยออกมาแซะนะปูอัดปูอัดจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง อะไรบ้าง เอฟ ซี ลองคิดดูนะถ้าปูอัดเห็นเรื่องนี้แล้วปูอัดปูอัดเอาคืนนะมึงเอ้ย ถ้าเขาร้องเรียนอีดำแซะขึ้นมานะครับโอ้โหตายเลย นะครับ ถ้าเขาร้องเรียนอีดำแซะขึ้นมานะโอ้โห ร้องเรียนตรวจสอบต่างๆนานาเขา ต่างๆนานาของอีดำแซะนะ อืม แล้วถ้าเขาออกมาแฉเรื่องวงไฮโลล่ะโอ้โหที่ไปแอบที่ไปแบล็กเมย์ ที่ไปถ่ายคลิปผู้ใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยอดีตผู้ใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าเขาออกมาพูดขึ้นมานี่มึงเอ้ย นะครับว่า ถ้าปูอัดมาพูดถึงวงไฮโลจำได้ไหมครับที่ว่ามีงานแล้วก็มีการถ่ายรูปอดีตผู้ใหญ่บ้านถ้าปูอัดออกมาพูดนะว่า เนี่ยนะฮะในวันที่มึงในวันที่คุณต้องการเนี่ยคุณก็ส่งคลิปนี้มาให้ทำลายคนในคนคนในหมู่บ้าน โอ้โห เอฟ ซี ครับถ้าปูอัดออกมาแฉถึงเรื่องวงไฮโลนะมึงเอ้ย มันเลย มันเลยครับ เอฟ ซี ครับจริงๆนะครับเรื่องวงไฮโลเนี่ยที่มีการแบล็กเมย์กันเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูนะครับผม นี่ผมสมมติขึ้นมานะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เอฟ ซี ลองคิดดูนะในวงไฮโลที่มีการแบล็กเมย์กันนะครับที่ปูอัดไปร้องเรียนเนี่ยลองคิดดูนะถ้าปูอัดออกมาแฉอีดำแซะเรื่องนี้นะ ว่าดำแซะเป็นคนส่งข้อมูลให้ผมคุณต้องการที่ทำร้ายคนนี้ คุณต้องการที่จะนั่นนี่คนนี้ คุณส่งข้อมูลกับผมให้ผมไปร้องเรียน ผมก็ร้องเรียนให้แล้ววันนี้คุณพูดยังไงโอ้โห นะครับ ถ้าผู้อัดออกมาฉะนะมึงเอ้ยพังเลย นะพังเลยจริงๆเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ปูอัดกับอีบานตลาดไทยไม่ถูกกันนะครับ และอีดำแซะก็เลือกอีบานตลาดไทยไม่เลือกปูอัด เลยออกมาเปิดศึกกับปูอัดตอนนี้ โอ้โหถ้าลองปูอัดออกมาออกมาแฉดิครับ ในนิทานเรื่องนี้ลองคิดดูว่าอะไรมันเกิดขึ้น ความบันเทิง จะเกิดขึ้นยังไง อีดำแซะต้องเจอวิบากกรรมอะไรลองคิดดูนะ หนักแบบหนักฝ่ายคนส่งพระอีกนะหลายเท่าเลยนะ นะหลอกใช้นี่ว่าแสดงว่ามึงหลอกใช้ปูอัดไปร้องเรียนนู่นร้องเรียนนั่น ร้องเรียนลานพญานาคมันนี่มึงหลอกใช้ปูอัดนะถ้าปูอัดรู้เรื่องขึ้นมานะมึงเอ้ย บันเทิงเริงใจเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนิทานเรื่องนี้ครับนะโอเคครับเดี๋ยวเจอ อี พี ต่อไปนะครับนิทานเรื่องนี้